สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนาม วันนี้เสนอเป็นตอนที่ 23 นะครับ ชื่อตอนของวันนี้ กอแขว คง กอแขว คง แปลว่า สบายดีไหมนะครับ กอแขว คง กอแขว คง อันนี้เป็นชื่อตอนของรายการนะครับ แปลว่าสบายดีไหมนะครับ ถ้าเราแปลเมื่อกี้ออกจะพูดใช่ไหมครับสบายดีไหมแต่ว่าถ้าเราเป็นภาษาเขียนนิดหน่อยก็คือสบายดีหรือไม่หรือสบายดีไหมนั่นเองนะครับที่จริง คำนี้เป็นคำที่ใช้สำหรับการทักทายอีกคำหนึ่งนะครับที่เป็นที่นิยมในประเทศเวียดนามปกติที่เป็นที่นิยมในประเทศเวียดนามปกติแล้วคำทักทายที่เราเคยรู้จักกันและผมก็ได้แนะนำไปก่อนหน้านั้นคือคำว่าซินจาว ซิน จาวจำได้ไหมครับที่จริงซินจาวคำนี้เราเคยแนะนำตั้งแต่ครั้งแรกของรายการเลยทีเดียวที่ชื่อวันที่เปิดรายการว่าซินจาวเวียดนามไงครับซึ่งซินจาวก็เป็นคำทักทายที่มีความหมายว่าสวัสดีนะครับเพราะฉะนั้นที่จริงท่านพอสมควรแล้วใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้เราก็มาแนะนำอีกคำหนึ่งเพิ่มเติมนะครับก็คือคำว่า กอแขว คง กอแขว คงนะครับที่จริงเดี๋ยวสะกดเป็นไทยให้ก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อท่านผู้ฟังจะได้ก่อนนะครับเพราะว่าเผื่อท่านผู้ฟังจะได้เขียนบันทึกเอาไว้นะครับแล้วก็จะได้ลองหัดพูดเทียบเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ กอแขว คงนะครับภาษาไทยนะครับกอเราก็ใช้กอไก่ไม้จัตวาออ่างนะครับกอ อีกคำหนึ่งครับแขว แขว นะครับทีนี้เสียงนี้เวลาเทียบอ่านเป็นเสียงไทยนี่นะครับอาจจะพอเทียบได้เป็นสระแอขอไข่วอแหวนแล้วก็ไม่เอกนะครับแต่ที่จริงเสียงเอกเนี่ยจะออกเป็นเสียงกึ่งเอกโทนะครับ ลองฟังดูนิดหนึ่งนะครับ แขว แขว นะครับ คำนี้ แขว นะครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่าคง นะครับตอนนี้เราออกเสียงแบบนี้ก่อนนะครับคงครับคงนะครับถ้าออกเสียงแบบนี้ภาษาไทยก็จะสะกดเป็นคอควายไม้ตรีงองูแล้วผมจะเติมหอหีบกรันให้หน่อยนะครับเพราะว่าจริงๆคำนี้ออกเสียง ต้องสังเกตเสียงท้ายนะครับ คง คง นะครับเสียงท้ายเหมือนสะกดด้วยงองูแต่ว่างองูที่เป็นตัวสะกดแม่กงในภาษาไทยนะครับเราเป็นแม่กงเฉยๆนะครับแต่ว่า เสียงนี้ในภาษาเวียดนามนะครับจะเป็นงองูแล้วก็เสียงอมๆนะครับอมๆในปากจะเป็นงองูแล้วก็เสียงอมๆนะครับอมๆในปากนะครับก็คืององูแล้วก็เราทำปากอมๆกลมๆเอาไว้นะครับเหมือนอมเสียงเอาไว้นะครับไม่ให้ออกมาเป็นแม่กงเต็มตัวนะครับ ก็จะเป็นคง คง นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนเราทำปากออกเสียง นะครับออกเสียงถ้าให้เหมือนเนี่ยก็จะยากนิดนึงแต่ว่าท่านผู้ฟังคงพอออกเสียงได้นะครับกอแขว คง กอแขว คงนี่แปลว่าสบายดีไหม ที่จริงลอง ให้ดูการใช้ทำความเข้าใจเล็กน้อยนะเล็กน้อยนะครับเปรียบเทียบความนิยมของการใช้คำทักทายนะครับระหว่างคำว่าซินจาวที่แปลว่าสวัสดีนะครับกับคำว่า กอแขว คง กอแขวคงคำใหม่ของเราเนี่ยนะครับที่แปลว่าสบายดีไหมของเราเนี่ยนะครับที่แปลว่าสบายดีไหมนะครับระหว่างซินจาว ที่แปลว่าสวัสดีกับกอแขวคงที่แปลว่าสบายดีไหมทั้งสองคำก็ถือว่าเป็นที่นิยมพอๆกันเลยนะครับแต่ว่าขอให้ท่านผู้ฟังลองนึก ในภาษาให้ท่านผู้ฟังลองนึก ในภาษาไทยดูนะครับนึกเปรียบเทียบกับคำในภาษาไทยดูว่าระหว่างการทักทายในภาษาไทยเราก็จะมีคำว่าสวัสดีใช่ไหมครับแล้วก็อีกคำหนึ่งเราก็มีคำว่าสบายดีไหมซึ่งเราก็ใช้ในการทักทายเช่นเดียวกันนะครับที่จริงวิธีในภาษาเวียดนามกับภาษาไทยเอาวิธีพูดในแบบเดียวกันมาใช้เหมือนกันนะครับคือมีคำว่าสวัสดีมีคำว่าสบายดีไหมอันเนี้ย ใช้ในการทักทายนะครับ ทีนี้พอเราดูการใช้งานของคำคำนี้จริงๆนะครับเราก็ใช้ด้วยคำว่าสวัสดี กับสบายดีไหม เรามักจะใช้คำไหนมากกว่ากันครับปัจจุบันถ้าลองนึกถึงเมืองไทยเมืองไทยอาจจะนิยมใช้คำว่าสวัสดีนะครับมากกว่าเพราะเป็นที่นิยมมากขึ้นแต่ว่าคำว่าสบายดีไหมเราอาจจะใช้กันโดยทั่วๆไปแต่ว่าคำว่าสบายดีไหมเราอาจจะใช้กันโดยทั่วๆไปนะครับที่จริงคำว่าสวัสดีก็บางทีก็ดูเป็นทางการมากขึ้นด้วยนะครับถ้าจะว่าไปแล้วนะครับอันที่จริงคำว่าสวัสดีเนี่ยเป็นคำที่ในภาษาไทยเราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็สร้างขึ้นมาเพื่อใช้เป็นคำทักทายที่เรามานิยมกันตามธรรมเนียมแบบฝรั่งนะครับแล้วเราก็มาประดิษฐ์คำว่าสวัสดีขึ้นมาในความหมายที่เป็นสวัสดีมงคลเนี่ยนะครับซึ่งพญาอนุมานราชธนนะครับท่านก็ได้เสนอให้ใช้คำนี้นะครับเวลาทักทายกันจะได้ดูว่าเมืองไทยมีอะไรเรามองย้อนกลับไปแล้วนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ในอดีตเลยคนไทยเราไม่ได้ใช้คำว่าสวัสดีในการทักทายกันในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเราสังเกตดูดีๆในอดีตในชีวิตประจำวันทั่วๆไปเนี่ยครับคนไทยเรามักจะทักทายกันด้วยการถามไถ่ไปเนี่ยครับคนไทยเรามักจะทักทายกันด้วยการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบใช่ไหมครับลองดูนะครับเรามักจะทักทายด้วยคำว่าไปไหนมา สบายดีไหม กินข้าวแล้วยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับมักจะเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะครับ เมื่อหาดูในภาษาเวียดนามนะครับก็เช่นเดียวกันครับคนส่วนใหญ่เวียดนามเวลาทักทายในชีวิตประจำวันเลยนะครับหมายถึงการใช้โดยทั่วไปเนี่ยครับก็มักจะทักทายด้วยคำว่าสบายดีไหมนะครับที่เราออกเสียงกันเมื่อกี้นะครับว่ากอแขวครับว่ากอแขวคงนะครับกอแขวคงนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเมื่อคำว่าซินจ่าวนี่เช่นเดียวกับประเทศไทยเลยนะครับซินจ่าวซึ่งแปลว่าสวัสดีนะครับถูกนำมาใช้อย่างเป็นที่นิยมมากขึ้นในเวียดนามทักทายกันได้ครับอันที่จริงก็อาจจะเป็นข้อดีนะครับในการใช้คำทักทายที่หลากหลายนะครับดังนั้นคำว่าซินจ่าวก็จะเป็นที่นิยมถ้าเราจะแปลว่า สวัสดีนะครับคือใช้เพื่อที่จะ แสดงความหมายว่าสวัสดีนะครับ ส่วนอีกคำที่เราแนะนำนะครับ ส่วนอีกคำที่เราแนะนำเมื่อกี้ก็คือคำว่ากอแขวคงอันนี้เราก็จะใช้ทักทายในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับเพื่อไต่ถามกันว่าสบายดีไหมนะครับซึ่งทั้งคำว่าซินจ่าวที่แปลว่าสวัสดี กอแขวคงที่แปลว่าสบายดีไหมต่างก็ทำหน้าที่นะครับเป็นคำ ทักทายนะครับในภาษาเวียดนาม เอาละทีนี้เราลองมาดูที่มาของคำ กอแขวคงกันนะครับที่มาของคำว่าแขวคงนะครับอันนี้มาจากคำสามคำนะครับที่เมื่อกี้ผมได้แยกให้ฟังว่ามาจากคำว่ากอคำหนึ่งแล้วนะครับท่านที่จดไว้แล้วอาจทวนอีกทีหนึ่งนะครับกอไก่ไม้จัตวาออ่างนะครับกอนะครับอันนี้คำนี้มีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเอ๊ะทำไมถึงประกอบขึ้นมาเป็นคำว่ากอแขวะคงนะครับอีกคำหนึ่งคำว่าแขวะ นะครับคำนี้เป็นคำวิเศษนะครับแปลว่าแข็งแรงครับแขวะ สะกดเป็นไทยนะครับสระแอขอไข่วแหวนไม่เอกแต่ว่าเสียงเอกสะกดเป็นไทยนะครับสระแอขอไข่วแหวนไม่เอกแต่ว่าเสียงเอกเขาจะควบกับเสียงโทในภาษาไทยเราด้วยก็จะเป็นแขวะนะครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่าคง คำนี้สะกด คอควายไม้ตรีงองูหอหีบกรัน ฟังเสียงที่ออกเสียงนะครับคงนะครับผมออกเสียงเป็นเสียงสูงนะครับคือใช้ วรรณยุกต์เสียงตรีสะกดเพราะฉะนั้น มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งครับคำนี้เมื่อออกเสียงสูงนะครับออกเสียงเป็นคงนะครับก็จะใช้เป็นคำลงท้ายที่สำหรับท้ายที่สำหรับเป็นคำถามนะครับจะแปลว่า หรือไม่นะครับหรือไม่ หรือในที่นี้นะครับเราแปลเป็น ว่าไหม ซึ่งเป็นคำถามนะครับสังเกตนะครับคง ถ้าออกเสียงสูง หรือไม่หรือแปลว่าไหมนะครับถ้าเสียงท้ายของคำว่าคงเนี่ยนะครับ ออกเสียงเป็นเสียงสามัญธรรมดานะครับ ก็คือไม่ออกเสียงสูงเป็นคงนะครับก็คือเป็นคำเดียวกันนี่นะครับแต่ออกเสียงปกติของเขาก็คือออก นะครับ คง นะครับคือออกเสียงคอควาย งองูหอหีบกรันอันนี้ไม่ต้องใส่เสียงสูงนะครับคือถ้าเขาออกเสียงเป็นเสียงปกติ นะครับคง คง นะครับคำนี้จะมีความหมายว่าไม่ครับคำนี้จะมีความหมายว่าไม่ ไม่ที่เป็นคำปฏิเสธนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าคงนะครับคำเดียวกันนี่แหละครับถ้าออกเสียงนะครับออกเสียงได้สองแบบคือออกเสียงแบบปกตินะครับไม่ต้องมีวรรณยุกต์ออกเสียงเป็นคงเฉยๆคำนี้จะแปลว่าไม่ ใช้สำหรับประโยคในรูปประโยคปฏิเสธนะครับ แต่คำเดียวกันเนี่ยครับ ออกเสียงเป็นเสียงสูงนะครับออกเสียงเป็นคง นะครับ ประโยคคำถามนะครับจากคำว่าไม่เมื่อเป็นคำถามในภาษาไทยของเราเนี่ยนะครับที่เป็นเสียงพูดนะครับก็จะออกเสียงเป็นไหมใช่ไหมครับก็ดังนั้นก็จะแปลว่า หรือไม่นั่นเองนะครับซึ่งคงเฉยๆนะครับเป็นประโยคปฏิเสธคงเฉยๆนะครับเป็นประโยคปฏิเสธแปลว่าไม่ถ้าออกเสียงคงนะครับจะเป็นประโยค คำถามที่ถามว่าหรือไม่นั่นเองนะครับดังนั้น กอ แขว คง นะครับ แขว คงคำนี้ แปล ตรงๆตามรากศัพท์ที่เราให้คำอธิบายเมื่อกี้จากรากศัพท์นะครับก็จะแปลตรงๆเลยครับว่าแปลว่าแข็งแรงไหมนะครับหรือว่าแข็งแรงหรือไม่นั่นเองซึ่งในรูปของความหมายในการทักทายในภาษาดีไหมนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็แขวคงเมื่อใช้เป็นคำทักทายเนี่ยนะครับก็จะแปลว่าสบายดีไหมนะครับทีนี้สังเกตหน่อยนะครับว่าผมให้กริยาช่วยคือคำว่าก่อนำหน้าเอาไว้ด้วยอันนี้เพื่อช่วยให้ท่านผู้ฟังด้วยอันนี้เพื่อช่วยให้ท่านผู้ฟังเอาไว้สร้างประโยคต่อๆไปนะครับเพราะว่าคำนี้เนื่องจากว่าเป็นกริยาช่วยก็จะบวกกับคำวิเศษใช่ไหมครับคือคำว่าแขวที่แปลว่าแข็งแรงนั่นเองนะครับเช่นถ้าท่านผู้ฟังอยากบอกว่าฉันแข็งแรงดีนะครับก็ดีนะครับก็พูดได้ว่า แอง นะครับถ้าท่านผู้ฟังเป็นพี่ชายใช่ไหมครับแองหรือจิถ้าเป็นพี่สาว บอกว่าแอง
สถานีวิทยุศึกษา
กอแขว แองกอแขวก็แปลว่า แขวก็แปลว่า ท่านผู้ฟังที่เป็นพี่ชายก็แข็งแรงดีนะครับหรือพี่สาวแข็งแรงดีก็บอกว่าจิกอแขว อย่างนี้ก็ใช้ได้ครับแต่ทีนี้ เราลองเติมคำว่าคง ใช่ไหมครับเราไว้ท้ายประโยคมันก็จะทำให้ประทีนะครับเช่นเราพูดว่า พี่ชายสบายดีไหม นะครับแล้วก็ เอาคำว่าคงเติมท้ายประโยคเมื่อกี้ก็คือแองกอแขว คง แองกอแขว คงอันนี้ เราก็เป็นประโยคคำถามพี่ชายสบายดีไหมนะครับ อีกคำหนึ่งจิ กอแขวคงนะครับประโยคนี้ จิแปลว่าพี่สาวนะครับจิกอแขว คง ก็จะหมายความว่าพี่สาวสบายดีไหมนะครับเอาละครับลองสบายดีไหมนะครับเอาละครับลองนำสรรพนามอื่นๆมาใช้ดูบ้างนะครับเช่นหากเราอยากจะบอกว่าน้องสบายดีไหมก็ใช้คำว่า am ที่แปลว่าน้องมานำหน้าประโยคนะครับก็จะได้ประโยคที่บอกว่า Em có khỏe ได้ประโยคที่บอกว่า Em có khỏe không Em có khỏe không อันนี้น้องสบายดีไหมนะครับสมมุติว่าเราไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่นะครับโอ้ไม่ได้เจอกันมาหลายวันนะครับก็จะถามภาษาเวียดนามออกเสียงว่าโบ นะครับหรือคำที่แปลว่าคุณแม่ที่ภาษาเวียดนามออกเสียงว่าแม่มาใช้แทนที่ประธานในประโยคเมื่อกี้นะครับเช่นจะถามว่าคุณพ่อสบายดีไหม Bố có khỏe không Bố có khỏe Bố có khỏe không นะครับอันนี้ก็แปลว่าคุณพ่อสบายดีไหม คุณแม่สบายดีไหม แล้วก็นำคำว่าแม่มาใช้นะครับก็ออกเสียงเป็น แม่ กอแขว คง แม่ กอแขว คงอันนี้ก็ลองเปลี่ยนสรรพนามที่เราเคยรู้จักศัพท์สรรพนามต่างๆนะครับมาใช้นะครับนอกจาก anh chị em bố mẹ ที่เมื่อกี้เราทดลองไปแล้วนะครับหรือ ท่านผู้ฟังอาจจะลองใส่ชื่อจริงๆของบุคคลนำหน้าก็ได้ใส่ชื่อจริงๆของบุคคลนำหน้าก็ได้นะครับ เช่นคราวที่แล้วเราเคยบอกว่ามีชื่อสุชาดาที่ภาษาเวียดนามเขาจะออกเสียงเป็นทำนองนะครับเป็นสำเนียงของเวียดนามก็เป็นสุชาดา กอแขวคง สุชาดา กอท่านที่ชื่อสุชาดาสบายดีไหมนะครับหรือสมมติอีกท่านหนึ่งชื่อคุณเอกชัยนะครับคุณเอกชัยสบายดีไหมนะครับก็ ออกเสียงว่า เอกชัย กอแขว คง เอกชัย กอ แขว คงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ เราก็ได้รู้จักนะครับ คำที่ทักทายในความหมายที่ถามกันว่าสบายดีไหมนะครับซึ่งกอแขวคงนะครับที่ออกเสียงในภาษาเวียดนามนะครับก็แปลว่าสบายนะครับที่ออกเสียงในภาษาเวียดนามนะครับก็แปลว่าสบายดีไหมที่เราใช้นำมาทักทายกันนะครับซึ่งเมื่อเราดูการใช้ประโยคนี้นะครับประโยคทักทายที่ถามกันว่าสบายดีไหมเนี่ยเราก็จะพบว่าประโยคนี้นะครับเอาไว้ใช้ทักทายได้ทั่วไปไม่ว่าคนที่เราครับที่จริงในกรณีที่เราใช้คำว่ากอแขวคงนะครับที่จริงคนเวียดนามนี่เขา จะเอ็นดูมากเลยนะครับถ้าเราสามารถพูดประโยคนี้เพื่อทักทายได้เพราะว่ามันเป็นประโยคที่นึกถึงสารทุกข์สุขดิบกันนะครับหมายความว่าเป็นประโยคที่ดู ซินจ่าวหรือสวัสดีที่เป็นคำทักทายกันธรรมดาธรรมดานะครับ ตอนนี้เราได้รู้จักคำว่าcó khỏe không ที่แปลว่าสบายดีไหมเอาไว้ทักทายแบบน่าเอ็นดูเนี่ยนะครับในภาษาเวียดนามนะครับทีนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเมื่อมีผู้มาทักเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเมื่อมีผู้มาทักทาย ใช่ไหมครับแล้วก็มาถามเราว่าเราสบายดีไหม นะครับเราจะตอบว่าอย่างไรใช่ไหมครับเราก็ควรจะได้ตอบนะครับผู้ที่มาทักทายนะครับผมให้ประโยคง่ายๆนะครับเผื่อว่าเราได้ไปคุยกับเขาแล้วก็มีคนตอบมาแล้วก็จะได้เข้าใจหรือถ้ามีชาวเวียดนามมาทักทายเรานะครับถามว่าสบายดีไหมเราก็จะตอบนะครับเราจะตอบว่าขอบคุณผมหรือฉันนะครับสบายดี ครับหรือสบายดีค่ะนะครับ แน่นอนด้วยความสุภาพใช่ไหมครับเราก็ใช้คำว่าขอบคุณก่อนก็คือคำว่ากำเอิญ กำเอิญนะครับ กำเอิญคำนี้แปลว่าขอบคุณนะครับขอบคุณก็บอกกำเอิญ ฉันยังสบายดีนะครับ ฉันยังสบายดีครับหรือฉันยังสบายดีค่ะถ้าลงท้ายให้สุภาพอีกนะครับ ก็ ประโยคที่บอกว่าฉันยังสบายดีนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเราใช้คำว่าโตยนะครับที่แปลว่าฉันซึ่งแทนผู้ชายผู้หญิงได้เหมือนกันนะครับ โตยเหวิน แขว อะ โตยเหวินแขว อะ นะครับ โตยนะครับก็แปลว่าฉันหรือผมเนี่ยนะครับ เหวินนะครับ เหวินคำนี้ก็เป็นกริยาช่วยนะครับแปลว่ายังคงกริยาช่วยนะครับแปลว่ายังคงนะครับเพื่อที่จะบอกว่า แข็งแรงคือยังคงแข็งแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าแขวที่เราบอกว่าแข็งแรงนี้เราก็อธิบายไปแล้วนะครับโตยเหวินแขว อะ คำว่าอะนะครับ เพราะฉะนั้นโตย เหวินแขว อะ ก็จะหมายความว่า ฉันหรือผมยังคงสบายดีอยู่หรือยังคงแข็งแรงอยู่นั่นเองนะครับ
สถานีวิทยุศึกษา
ถ้าเราพูดเต็มๆนะครับขอบคุณ ยังสบายดีอยู่นะครับก็บอกว่า Cảm ơn tôi vẫn khỏe ạ นะครับ Cảm ơn tôi vẫn khỏe ạ นะครับ ถ้าเราพูดเร็วๆจะมีจังหวะอย่างนี้ครับ Cảm ơn เราจะมีจังหวะอย่างนี้ครับ Cảm ơn tôi vẫn khỏe ạ. Cảm ơn tôi vẫn khỏe ạ นะครับ อันนี้ถ้าเราพูดแบบเร็วขึ้นนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองเรียงลำดับนะครับ การสนทนานะครับ เมื่อกี้นะครับ ที่เรามีประโยคครับ ที่เรามีประโยคแบบทักทายง่ายๆนะครับ ทักทายในความหมายสบายดีไหมของเวียดนามนะครับ เช่น มีคนมาทักทายเรานะครับ Xin chào, em có khỏe không? Xin chào, em น้องสบายดีไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบว่านะครับ Cảm ơn, tôi vẫn khỏe ạ. Cảm ơn, tôi vẫn khỏe ạ นะครับ ก็เราก็บอกว่าขอบคุณ ฉันยังสบายดีอยู่ครับ หรือสบายดีอยู่ครับ หรือฉันยังสบายดีอยู่ค่ะนะครับ เอาละลองหัดพูดโต้ตอบเพื่อความคุ้นเคยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพูดโต้ตอบให้ฟังนะครับ Xin chào, em có khỏe không? Cảm ơn, tôi vẫn khỏe ạ. อีกครั้งหนึ่งนะครับ Xin chào, có khỏe không? Cảm ơn, tôi vẫn khỏe ạ. นะครับเอานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านผู้ฟังเริ่มได้บทสนทนาเป็นคู่ๆไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ เดี๋ยวพอเราเรียนไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าผมแนะนำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเราเรียนไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่าผมแนะนำไปเรื่อยๆ นี่เดี๋ยวผมจะให้ตัวอย่างบทสนทนาที่ยาวขึ้นยาวขึ้นนะครับ ที่จริงมาถึงตอนนี้ ก่อนจบของรายการนะครับ พอดีที่จริงมีท่านผู้ฟังท่านครับ อันนี้คุณมุทิตานะครับ เขียนมาถามนะครับ แล้วคุณมุทิตาก็บอกว่า tôi muốn nói tiếng Việt lắm จำได้ใช่ไหมครับว่าก็แปลว่าฉันอยากพูดภาษาเวียดนามมาก อันนี้คุณมุทิตาเขียนมาถูกต้องเลยครับ ก็ต้องขอชมด้วยนะครับ ที่เขียนคำอ่านได้อย่างถูกคำอ่านได้อย่างถูกต้องนะครับ ตอนจบรายการผมพูดยาวๆว่าอย่างนี้ครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. มีความหมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้ความหมายไปก่อนครับ วันหลังเราจะมาอธิบายกันยาวๆนะครับ มีความหมายว่า รายการวันนี้ได้สิ้นสุดแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรายการ ขอกล่าวลา และพบกันใหม่นะครับ นั่นคือคำแปลนะครับ เพราะฉะนั้นณบัดนี้ก็ได้เวลาพอดีนะครับ ที่จะจบรายการนะครับ ลองฟังนะครับคำจบรายการอีกทีครับคำจบรายการอีกทีหนึ่งครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. สวัสดี